กลุ่ม3ล่ะ กลุ่ม3นี่กลุ่มของพวกเธอไม่ใช่เหรอจัญญพร กลุ่ม4กลุ่ม4พวกเธอ กลุ่ม5ธีรพัฒน์ขาว
อ่ะเดี๋ยวมันมีอยู่กี่กลุ่มนะ
5กลุ่ม
5กลุ่มเหรอ
ใช่
1 2 3 4 1 2 3 4อีกกลุ่มอ่ะ
5
อีกกลุ่มอยู่ไหน
นั่นนี่พวกเขาอ่ะนู่นไง1 2 3 4
น่ะเห็นไหม1 2 3 4สิริพรแค่นี้กัน ข้างหลังของใคร
เด็กคู่เขาที่อะไรทักยามั้ง
อันนั้นไม่ใช่ลูกอันนั้นไม่ใช่
เดี๋ยวเราพูดแบบนี้เนาะกลุ่มพวกผมมีการแสดงหนึ่งเพลงชื่อเพลงว่า
มันมี5 กลุ่มไม่ใช่เหรอ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหา
ฉันรักนั้นชอบงับคุณ
ฟังให้ดี เดี๋ยวนำเสนอนะครับเกณฑ์ตามนี้ครูบอกแล้วแต่ครูเป็นคนประเมินอยู่ตรงนู้นเรามานำเสนอ
ครูพวกเราสรุปไม่เป็น
ใช้น้ำเสียงประมาณครูนี้แต่ไม่ตะโกนแบบเออทางห้องไม่ต้อง
ดูตะโกนอุ้ย
ครูจะอยู่ตรงนั้นเอาเป็นว่าได้ยิน
ครูเราปวดขาเนาะ
วลีใช้ฉัน
การสรุปวลีอย่างนี้การสรุปเอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆเวลาเราเสนอคำว่าอะไรนะตะวัน ภูเขา
ดอกไม้
ดอกไม
ดอกไม้
้
บอกเลยจากที่พวกเรานำเสนอมาทั้งหมดพวกนี้ที่ยกตัวอย่าง3คำเนี่ยได้แก่คำว่าอะไรบ้างเนี่ยมันมีอีกหลายชื่อ
หลายหลาย
อีกหลายอย่างที่พอจะเรียกไอ้พวกนี้ได้อันนี้แหละเขาเรียกว่าคำไวยพจน์
เรื่อง ไวโพส
นะครับ สรุปว่ามีกี่กลุ่ม
5กลุ่ม
แล้วอีกกลุ่มไปไหนอ่ะ
1 2 3 4 5ของวลีอยู่ข้างล่าง
อ๋อของวลีข้างล่างกลุ่มที่1เอากลุ่มไหน กลุ่มวลีกลุ่มที่2
ครูจับฉลากสิ
เอ๊ะสีอะไร
หรือว่าออกตามหมายเลข
5
ไม่แล้วครับ
ของพวกเธอเนี่ยเธอไม่นับเลย
เราจะล็อกไว้แบบนี้เลย 1 1วลี2สิริพร
นี่ของพวกเรา
ออกแบบนี้เลยเหรอ
3 3กฤชนิพา4 4พิมลรัตน์5โอเค
ผู้ชาย
อ่ะแต่พวกเราพูดด้วย
ส่งมานะครับ
ขาว
กันเนาะคำไวพจน์ยังมีอีกมีก็มีดอกไม้ภูเขายังมีอีกหลายๆอัน
เน้นย้ำนะ ฟังลูกเน้นย้ำนะ
เธอพูดอะไร
เราต้องพูดทุกคนนะครับ
ค่ะกูก็อยู่สลับ
เพราะพวกเราเนี่ยชอบพูด ครูก็ให้พูด เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันกับพี่ป .6 ดูซิว่าพี่ป .6 กับเราพูด มันเป็นยังไง อ่ะกลุ่มหนึ่งเชิญ
เสียงดังๆหน่อยนะ
กลุ่มหนึ่งมา อย่าลืมแนะนำตัวนะลูกอย่าลืมแนะนำตัว
โอ้ว่าหนูพูดนี่มันน่าเกลียดอะ ว่าอย่างนี้เลยโกหกไปแต่ว่าเธอย่อย
เราจะแต่งตัวรำออกมาเลยก็ได้
อีแล้วเขาเช้าเลย
นักเรียนฟังมีแรงฟังด้วยนะครับ
ไม่พร้อมเลย 1 2 3สวัสดีค่ะ ทำอีกแล้ว เรียนคุณครูที่เขา
ที่เคารพและ
และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ แค่นี้ ผมเด็กชายวดีแซ่อูครับ
หนูเด็กหญิงชยดาเชิงมีค่ะ
วันนี้พวกหนึ่งจะมา นำเสนอเรื่องคำไวพจน์ครับ
เอาไว้มาไว้
อะไร
เสียงดังอีกนิดนึงลูกไม่ได้ยิน
ชบาพากาภูผามาลีและ
ยก คุณนวันคือต้องสลับเขาจับ ดวงอาทิตย์ก็จะมีตะวันครับ ทินกร สุริยะสุริยานครับ คำไวยพจน์ก็ยังมีหลายๆอันครับ ภูเขาดอกไม้ยังมีคำที่ใช้แตกต่างกันแต่ ก็พวกผมก็เลือกที่จะเขียนแค่นี้
กลุ่มหนึ่ง
ขอขอบคุณ กลุ่มหนึ่งมีการแสดงหนึ่งเพลงให้มีการแสดงให้หนึ่งเพลงกับทุกคนครับก็จะชื่อเพลงว่าฉลามมันชอบงับคุณ หนึ่งสองสาม
ไปอยู่ข้างหน้า
ฉลามนะชอบงับคุณครับครับส่วนผมนะชอบคุณครับแบบว่าผมแค่ลงมาคุณไม่เคยเห็นมาก่อน
โอเคบอกให้เพื่อนหน่อยนะครับ
โอเคโทนี่ตอนไม่อยาก ขึ้นไปนี่หัวเราะหัวเราะ
สรุปว่ากลุ่มนี้เดี๋ยวก่อนลูก
แม่ตอนนี้ฝึกจะนี้
กลุ่มนี้ใครไม่ได้พูด พูดครบใช่ไหม
พูดครบ
แนะนำตัวไม่ได้แบบว่าเธอพูดนะ
พัชรพลก็ตื่นเต้นเกินไปอ่ะครู
นั่งลง
เราต้องเรียนคุณครูที่เคารพก่อนที่ผมจะแนะนำตัวแล้วอ่ะ
ข้อนี้นะกลุ่มนี้นะเดี๋ยวกลุ่มต่อไปอย่าให้มีนะหนึ่งเสียงเบาบางคนเสียงเบาสองสายตาไม่จ้องผู้ฟังสามเธอหันหลังให้ผู้ฟังแบบนี้ลูก พยายามมองหน้าแบบนี้เหมือนครูพูดอยู่ในห้องนะครับกลุ่มที่สองสิริพรเชิญ
เชิญค่ะเพราะเราจะรอดูพวกเธอ
ต้องมีการแสดงด้วยนะ ไม่เป็นไรเราทำได้ เอาเลยลูกเอาเลย
พวกเราเอาใหม่ได้ไหม พวกเราออกเป็นกลุ่มแรกพวกเราก็ตื่นเต้น
ชื่อวอยได้ไหม
ว้าว พี่เต้ได้ไหมคุณครู ได้ไหม เสียงพวกเธอเบาๆไว้เสียงเราดังที่สุด สองสองนี่เธอด้วยเธอนั่นแหละหัวเราะคนเดียว แล้วไม่หัวเราะ ผมนั่งอยู่กับผม
ความหมายคำไวพจน์ คือคำที่มีความหมายคล้ายกันหรือเหมือนกัน แต่รูปเขียนและการนำไปใช้แตกต่างกัน ความหมายคำไวพจน์ของกลุ่ม
คือดวงจันทร์รัศมีกรศศิธรจันทราและเดือน คือดอกไม้นาทีบุปผาคาและเรือ คือภูเขาสิงขรบรรพตภูผาและภู กลุ่ม สอง สรุปว่าคำไวพจน์คือคำที่ เขียนไม่เหมือนกันแต่ความหมายเหมือนกัน กลุ่มสองขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนครับกลุ่มนี้เสียงดังฟังชัดครับ
เขาไม่หันหน้ามา
เสียงดังฟังชัด ครับกลุ่มที่สามเชิญครับ
กลุ่มที่สามจ้าสามกลุ่มที่สาม ดีอยู่แต่ว่าเธอไม่ชอบหันหน้ามา อันหนึ่งมาหันตูดโชว์ตูดที่มุ่งหวังเลยนี่รัตนามาหันหน้ามา
สมมติว่า
นี่มึงก่อห้าวให้คนที่ไหนหันตูดเที่ยว
ทำคุกกี้ใครเลย
ก็อ่านแล้วก็อ่านแต่ทางนู้นไม่มองข้างหลังเลย อ่านแล้วก็ต้องดูคนด้วย
คุยก็เหมือนกัน จะต้องแบ่งที่ได้แบ่งบางครั้ง
เอองมอยากขอเอามา
ก็เอามาเราก็ขอเอามาแล้วเรา
วันนี้จะมานำ
ลืมแล้ว ก็คือว่าทำควายเอา
วันนี้จะมานำเสนอ
แต่ในคนเรา
คำไวพจน์
คำที่เขียนต่างกันแต่มีความหมาย เหมือนกัน คือปลา ลีลา
คุณไม่สามารถ
ท้องฟ้า นครเวหานภาอัมพร
อยู่กลุ่ม
ไม่แนะนำตั้งแต่แรกอ่ะเจก็ถึงแนะนำ มาสามทำต่อกัน จะยิงกับผู้ทำมีคุณสูงมาก็หายไป แนะนำชื่อ ว่าจริงๆนี่แนะนำชื่อเหรอ แนะนำชื่อของพวกเธอไม่มี เอามา
กลุ่มสามเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหลับอยู่หน้าห้อง
ไม่ได้ยินเสียงเลย
มาหลับอยู่หน้าห้องแรกกลุ่มต่อไปลูกกลุ่มที่สี่ครับ นะ
ไอ้ปังเลยอ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ 他们讲错了，他们忘记符号。
จำไม่ชอบเออ ไอ้ ยักษ์ก็ยักษ์เล็ก ทำไมมีเสียงดัง
ไม่ได้ยินหรอกมันแต่ใน นี่ในบอดนี่ในปาก มีอันหนึ่งเป็นเสียงดัง
ไม่ตบมือเดี๋ยวขาออกมา
โอเคครับ ครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้าย กลุ่มชายล้วนนะฮะชายล้วน ครูอยากฟังราชนนท์จังเลย
ครูแล้วเราเอาใหม่เลย
ใช่ เอาใหม่ได้ไหมนี่กล้อง
มันก็แบบ มันเกินไปอ่ะมาสั่งเลยตับบางแต่ขนมคือบุคคล ยังไม่เตรียมพร้อมเลย
ส้มตามว่าถึงแนะนำตัว
เอา
กลุ่มไม่สวยแต่หัวดีอันนี้ยังไม่อ่านเลย
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
แต่ก็
ความหมายคล้ายกันแต่รูปเขียนและ การนำไปใช้แตกต่างกัน
โคตรยาว
ตัวอย่างคำไวพจน์ของกลุ่ม คือ เมืองคิด
แต่ขนาดปัตตา
แต่งตัวถูกเรียบร้อยมาก เสื้อเหมือนกันหมด
这个这样花了这个
สาวเขาถึง ถ้าหมาว่าตัวเห็นภาษาเดียวเขาก็ตั้งหวังเก้า สู่ภาษาเขาตามฉันนี่ตามเขาฟัง ต้องสาวที่สร้างสิ่งต่างๆเจนครั้ง
มิจฉาหรือมัจฉาลูก
หา
มัจฉาว่า
เขาคือคำเป็น
เออมัจฉาครับ
นี่ก็ชวนมาเบิร์ด
คุย
มัสยา มัสยา
ไม่เจี้ยนถือของท่านผู้ชม มีทำเรื่องของ นี่สำคัญในของเรื่องนี้ทำ ไม่หรอกเป็นเรื่อง
คำของวันนี้นะครับ ของกระจกคือต้องย้อนกลับมา แต่กฎของเวลาคือไม่ย้อนกลับไป
โอเคครับ
ย้อมในกลุ่มก็ง้มในกลุ่มนะ ที่เหลือเสียง
เดี๋ยวมาส่งครูนะครับ มานักเรียนคิดว่ากลุ่มไหนในบรรดา5กลุ่มกลุ่มไหน perfect ที่สุด
กลุ่มสอง กลุ่มดอกกลุ่มสอง
ผมไม่บอกนะว่ากลุ่มไหนแต่มาดูของวลีเนาะข้อหนึ่งเสียงเบาครับปรับนะครับสองสายตาไม่จ้องผู้ฟัง การพูดที่ดีการพูดที่ดีไม่มีใครแบบเหมือนครูพูดหน้าเสาธงอ่ะมีครูคนไหนที่พูดเสร็จปุ๊บน้องผมอันไม่มีเนาะมันจะต้อง
ใช่
พ่อขอด้วยมอง
จ้องหน้าเราบ้างนะครับอันนี้ก็ไปปรับเดี๋ยวรอบหน้าเรานำเสนอใหม่เนาะ
เธอบอกเส้นอ่ะ
คะแนนก็เยอะอยู่นะคะแนนเยอะอยู่นะครับ
เท่าไหร่ครูบอกหน่อย
ไม่บอกครับ
ครูครัวอยากรู้
กูก็บอกสิวันหลังแล้วมันจะตั้งใจ
นอเดี๋ยวต่อไปพวกเราก็จะพัฒนา
บวกเองนะบวกเองนะ5บวก5บวก2บวก4บวก6บวก6เอ้ย5 5 2 4 2 6 5 4
5 5 2 2อะไรล่ะ
เอา
โคตรเร็วอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวคุณจะบอกกลุ่มที่สอง อันนี้ครูชอบอยู่อย่างหนึ่ง
เสียงดัง
เสียงเขาใช่เสียงดัง
แต่ไม่มอง
มอง
ไม่มอง
ลืมอะไรรู้ไหม
แนะนำชื่อ
ใช่ลืมแนะนำตัวขึ้นมาปุ๊บใส่เลย
ชื่อกลุ่มก็ไม่มี
ใช่
แล้วก็พูดเร็วไปนิดนึงแต่ทุกอย่างโอเคครับดีแล้วเนาะคะแนนเยอะอยู่นะเยอะเยอะกว่ากลุ่มที่หนึ่งด้วยคะแนนหนึ่งอย่างเงี้ยคะแนนมันจะไล่ๆกันลง1-2 คะแนนไม่เกินนี้นะครับตามเกณฑ์เลยครับตามเกณฑ์
คนตาม อย่างว่าเบา
กลุ่มที่สามลูกกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สาม
เสียงเบา
เสียงเบาลูกสองหันหลังให้ผู้ฟังเลยลูกเหมือนเราคุยกับใครคุยกับใครกระดานเหมือนเราคุยกับกระดานนะครับ
หัวเราะ
อันที่สามคือนำเสนอในลักษณะของการอ่าน
ก็อีกคนนักแสดงว่าฉลาดเนี่ย
ลักษณะของการอ่านคือยังไง
คุณไม่กล้าแสดง
เราเขียนมายังไงเราก็อ่านแบบนั้นเลยแต่กลุ่มที่สองกับกลุ่มที่หนึ่งเขาค่อนข้างที่จะ
กลุ่ม ตอนที่ตอนโตที่ฉลาด
ที่กำลังเลือกอ่ะ
ทำความเข้าใจเนาะแล้วก็มาพูดให้ฟังนะครับ
นี่เลือกกำลังใจ
แล้วกำลังใจ
สุดท้ายลืม แนะนำตัวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครูรู้จักเดี๋ยวเราไปปรับใช้รอบต่อไปกลุ่มต่อไป
สบัมตุ
เสียงเบานะครับมีทุกกลุ่มเลยและลืม
ใจ หมดหนึ่งกับพอเนาะ
แนะนำตัว ที่เหมือนกันเมื่อกี้คือนำเสนอในลักษณะอ่านแต่ก็ไม่ได้อ่านทั้งหมดเนาะ กลุ่มสุดท้ายชายล้วน
บอกคะแนน
ชายล้วนลืม
แนะนำตัว
แนะนำตัว นะครับ
ทำไมลืมแนะนำตัวกันหมดเลยยกเว้นกลุ่มหนึ่งอ่ะ
นำเสนอลักษณะอ่านเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่านแบบขนาดนั้นเนาะแล้ว
เอียก็
กลุ่มหนึ่ง
ก็
เธอแนะนำ
มัน
เสียงบางคนก็เบาเสียงบางคนก็ดังกลุ่มนี้เสียงดังคุณจะได้ยินของ
ตัวเล็กๆเอาไว้ เอียก็เบาๆไว้
สมรกรกับธีรพัฒน์ตรงพันจะมาวิถีกับอะไรวิทยพลของราชนนท์เหมือนได้พูดแค่แป๊บเดียวเอง รอบนี้จำไว้นะใครพูดมากรอบหน้าพูดให้น้อยลงเอาคนที่พูดน้อยวันนี้ให้มันพูดมากๆสรุปคือลืมแนะนำตัวตื่นเต้นไหม
ต่อไปว่าอีกคนนะนำ เรา จ้องตา มองซ้ายมองขวา
ทำไมต้องตื่นเต้น
จ้องจ้องสีไม่มอง
ทำไมต้องตื่นเต้น
ไม่ครูก็มันลนไงครูตั้งกล้องไม่เห็นเหรอ
ที่จริงนะกลุ่มแรกจะบอกให้เป็นกลุ่มที่ ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีคู่เปรียบเทียบถูกไหมกลุ่มที่2มันต้องทำให้ดีกว่ากลุ่มที่1กลุ่มที่3ต้องทำให้ดีกว่า1กับ2อย่างเงี้ย ก็ถือว่ากลุ่มต้นๆก็โอเคไม่เป็นไรถือว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ
ครูถ้าเราคนเดียวนะ ทำได้ เสียงเราดังการแสดงอยาก
เพราะฉะนั้นคำไวยพจน์คือ
แต่เขียนได้เป็น แต่ความหมายเหมือนกัน หรือเทียบเคียง คำพ้องความ
คำไวยพจน์หรือคำพ้องความหมายมันก็คือคำที่เขียนไม่เหมือนกันแต่
แต่ความหมายเหมือนกันเราแยกไปใช้
ความหมายคล้ายกันหรือว่าเหมือนกันส่วนมากเราจะพบที่ไหน
คนละความหมายแยกไปใช้คนละความ
พวกบทประพันธ์บทกลอนบทร้อยกรองต่างๆนะครับ